อ๋อคือ
ค่ะ
ครับ
คือท่วมเข้าไปในร้านไหมไม่แต่ว่าเก็บของไว้ก่อนหรือว่าไงฮะ
อย่างนี้ค่ะทุกคนแถวนั้นนะคะเขาจัดการเก็บของขึ้นกันหมดแต่โชค
อ๋อ
ครับ
ดีที่น้ำไม่มา
ไหนๆก็ขนของแล้วใช่ไหมฮะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ก็จัดร้านใหม่เลยดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ร้านอยู่แถวไหนครับ
อยู่พระรามสองค่ะ
พระรามสองนะครับมีสินค้านอกจากเสื้อผ้าแล้วมีอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วหลักๆจะเป็นอาหารสุขภาพนะคะ
ครับ
อาหาร
แล้ว
เอ๊ะ
สุขภาพ
ก็
มันไม่พี่เพิ่ง
<laughs>
อาหารกับเสื้อผ้าเนี่ยน้อยร้านที่จะขายด้วยกันนะ
เดี๋ยวฟังต่อไปจะงงมากกว่านั้นเพราะเมื่อกี้มีการคุยกันมาก่อนว่าเอ๊ะตกลงที่นี่เป็นแบบว่าพลาซ่าอะไรบางอย่างหรือเปล่า
จานในร้าน นี่คือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเลย
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะกึ่งๆ
กึ่งกึ่ง
อ่ะ
ค่ะ
มีอะไร
มี
ก็จะมี
บ้างครับ
อาหาร
มีอาหาร
อาหาร
เสริมเสื้อผ้า
สุขภาพนะคะขนม
ขนม
ขนม
เพราะว่าแถวๆนั้นมีโรงเรียนเด็กๆเยอะนะคะแล้วก็
ครับ
ครับ
มีแม่บ้านนะคะ
แม่บ้าน
ก็คือเออมันก็เลยจะมีพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องสำอางพวกนี้ด้วย
อืม ครับ ในสไตล์ที่อาร์ตชอบเนี่ยเป็นสไตล์อะไรครับของร้านที่อยากให้เป็น
คือจริงๆแล้วเนี่ยใจเนี่ยชอบวินเทจมากพอเห็นแบบพี่ๆเขาทำมาให้แล้วรักเลย
อ
อืม
ื
ค่ะอืม
มนะฮะ ก็คือชอบสไตล์วินเทจนะ
ใช
วินเทจนะครั่บ
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูการตกแต่งร้านกันนะครับคือจากด้านหน้าเนี่ยที่เราเข้ามาเนี่ยนะครับประตูมันอยู่ทางซ้ายมือใช่ไหมครับ
อ่ะ
ค่ะ
ทางด้านมุมล่างนะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีขวามือก็เป็นตลอดแนวก็เป็นห้องกระจก
ครับ
อ่า
ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องเอาหุ่นโชว์เนี่ยมาโชว์อยู่บริเวณ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
นี้นะครับ
ค่ะ
accessory นะครับพวกสร้อยพวกตุ้มหูเนี่ยพี่ตุ้มก็จะทำเป็นลักษณะของโต๊ะกลางอยู่กลางตรง
ค่ะ
อืม
กลางเลย
อ๋อ
ครับ
นะครับทำเป็น
ค่ะ
เป็นไอซ์แลนด์นะฮะ
ลักษณะของใช่ครับโชว์ไว้ข้างบน top ก็ได้นะครับหรือเป็นลิ้นชักอยู่ข้างล่างก็ได้
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมาเลือกซื้อหยิบจับแล้วก็เอามาลองได้สะดวกขึ้นนะครับใช้พรมชิ้นเน้นสักนิดหนึ่งนะฮะจะ
อ๋อ
ครับ
ทำให้ตรงโถงกลางหน้าร้านเนี่ยดูเด่น
ค่ะ
อืม
นะครับ
ครับ
บริเวณด้านบนนะครับก็จะเป็นลักษณะของราวแขวนเสื้อ
อือฮึ
กับชั้นพับเสื้อ
ครับ
นะครับส่วนบริเวณด้านหลังนะครับก็มีโต๊ะที่สำหรับเป็นโต๊ะเหมือนกับโต๊ะนั่งพูดคุยได้นะครับมีมุมสำหรับเป็นมุมห้องรองเสื้ออันนี้
ครับ อืม
อ๋ออันนี้สำคัญใช่ค่ะ
สำคัญมาก ใช่ไหมครับเพราะว่าอยากจะลองเปลี่ยนดูอยากจะลองใส่ดูก็จะลองได้นะครับต้องถามคุณอาร์ตก่อนนะครับว่าโดยโครงสีที่มันเป็นวินเทจเนี่ยส่วนตัวเนี่ยชอบสีอะไรครับ
ค่ะ
เออจริงๆถ้าตามที่ชอบเลยนะคะ
ครับ
อ่ะชอบสีออกครีมครีม off-white
นี่ไงครับคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยว
นั่นไงโอ้โห
ค่ะ
นี้ครับ
คุณ
เรามี
อืมเตรียม
ได้สิ
ชาร์ตมาเลยนะฮะ
มาแล้วเตรียมมาแล้วอ่านใจได้นะ
คุณจะเอาครีมแบบไหนครับ
อ่า
โอ้โหมันจะ
มีหลายครีมครับ
ตกลงชอบเป็นสีครีม
ก็
ใช่
ใช่
นะ
ค่ะ
ครับ
คะจะได้เป็นธรรมชาตินะอืม
อืมสีครีมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองนะครับ โทนสองสองเฉดนี้นะครับ
ใช่ ก็เป็นเป็นโครงของตัวผนังนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
wall covering นะครับ
นะครับ
ค่ะ
อาจจะมีลวดลายเป็นวินเทจนิดหน่อยอ่าพูดถึง
อืม ก็ลายดอกไม้นะครับ
ผนังเนี่ยเดี๋ยวเราให้เลือกกันเลยดีกว่านะครับ
เป็น wall covering
อ่าค่ะ
ชอบตัวอ่า
นะครับ
มี
นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะโชว์เสื้อผ้าให้เด่นๆเนี่ยบางทีอาจจะต้องใช้ wall ที่มันเป็นลาย pattern เนี่ยจะดีกว่า
อ
นะครับ
ครับผม
ื
แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยคุณอาร์ตมองเป็นตัวไหนครับ
ม โอ้โทนอ่ะชอบโทนสีเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างงี้
นี่เลยครับ
อย่างนี้
อืม
นี่ครับ ก็คือ
ค่ะ
นะฮะ
ใส่คู่เลยครับ ทั้ง wall covering นะครับ แล้วก็ห้องรองเสื้อนะครับผ้าม่านเนี่ยเป็นสี
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ม่วงครับ ดูแล้วเดินมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งผ้าม่านนี่ฮะก็ตัดหลายชุดนะครับ เพราะว่าเผื่อชอบแล้วก็ขายเหมือนกันนะฮะ
ส่วนบริเวณด้านหน้าห้องรองเสื้อนะครับเราอาจจะทำเป็นมุมไว้สักนิดหนึ่งนะครับใช้กระจกเงานะครับแล้วก็มีชั้นนะครับเผื่อว่าออกมาแล้วเนี่ยจะแบบเป็นยังไงถามเพื่อนนะครับแล้ว
ครับ อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ก็มีชั้นข้างล่างเนี่ยอาจจะเป็นชั้นโชว์รองท้องรองเท้านะครับเผื่อได้ชุดแล้วได้รองเท้าไปด้วย
ครับ
โอ้โหขอบคุณ
ใช่ค่ะ
เออ
มากเลยค่ะ
นะ
นี่ครับชอบตรงนี้แหละ
แล้วก็ต้องมีตู้นิดนึงเวลารองเท้านี่นะคะเราก็ต้องมีหลายไซส์ใช่ไหม
ฮะ
มีตู้ข้างล่างนิดนึงไว้เก็บรองเท้าเก็บกล่องรองเท้า
เป็นสต็อกนะฮะ
ครับใช
ใช่ไหมคะ
อืม
อืม่ค่ะใช่
ถูกแล้วฮะ
อืม
นั่นก็จะทำให้มุมตัวนี้ดูแล้วเป็นแบบเป็นฟังก์ชันที่โชว์ได้แล้วก็มีประโยชน์ใช้สอยด้วย
ใช่ โหนี่
ครับ
นะครับ
คิดเผื่อแม่ค้าครบเลย
อ่านะครับ
อือฮึ
ไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ถัดมานะครับบริเวณที่เป็นราวแขวนเสื้อเนี่ยเราเนี่ยอยากจะให้มีอุปกรณ์ตัวนี้ไว้เพิ่มเติมนะครับเวลาว่าจะหยิบให้ลูกค้าดูเนี่ยเราก็สามารถโน้มลงมา
ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ราวก็จะโน้มตามลงมาด้วยเราก็จะสามารถหยิบได้ถนัด
ครับ ครับ
ลูกค้าเนี่ยจะไม่แบบแขวนตัวหยิบพอจะหยิบอีกตัวขี้เกียจละ
อ๋อ
อ่า
อันนั้น
มันไม่
เซ็งละ
อันนั้น
สะดวก
เมื่อย
เคยใช้ดีมากเลยค่ะเพราะเวลาดึงลงมาเนี่ยจะค่อยๆลงมามันจะไม่
นะฮะอืม ใช่
เป็น soft
แบบปึ้งลงมาแล้วแบบว่าหล่นใส่
ใช่
โดนหัวลูกค้า
หน้าเรานะคะ
นะครับ
อะไรอย่างงี้
ตัวนี้ดีมากค่ะ
ตัวนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำให้ลูกค้าที่ความสูงไม่มากนักนะครับหยิบเสื้อผ้าได้สะดวกนะครับ
ครับ นี่นะครับผมในชื่อไทยว่าที่แขวนผ้าแบบโยกใช่ไหมครับพี่ตุ้มครับ
แล้วก็ ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะแบบยกได้
มาถึงบริเวณกลางร้านนะครับที่บอกว่าเราจะไว้โชว์พวกจิวเวลรี่
ใช่ครับ
มีสายสร้อยเข็มขัดนะครับตัวนี้เราว่าโชว์ไว้ตรง
อือฮึ
top ได้นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นสไตล์วินเทจเนี่ยก็ควรจะเลือก โต๊ะที่มันมีลักษณะของโบราณโบราณสักนิดหนึ่ง
ความแบบโค้งโค้งมนนะครับไม้กลึงนะดู
มีไม้กลึงมีขอบโค้งหน่อยถ้าไม่ชอบที่มันเป็นไม้ธรรมชาติคุณนัทก็ใช้สีน้ำมันนี่แหละสี
ค่ะ อ่า
ครับ
ขาวนะครับทามันถ้าอาจารย์
เนาะค่ะทาทับเลย
top เป็นไม้ก็เว้น top ไว้แล้วก็ทาเฉพาะตัวขามันมันก็ได้สีขาวสวยงามละ
อ๋อ สวยสวยสวย
ใช่ครับผม
นะครับ
ค่ะ
สีขาวนี่เข้ากับสไตล์วินเทจเป็นอย่างมากแล้วก็อย่าลืมหนึ่งอย่างนะครับก็คือมีม้านั่งสักตัวหนึ่งนะครับเอาไว้ให้ผู้หญิงที่มาเป็นเพื่อนหรือว่าผู้ชายเนี่ย
นะฮะ ใช่หรืออืม อ่า
ค่ะ
ผู้ชายร้องกลับเนี่ยผู้หญิงก็จะเกิดอารมณ์ไม่อยากซื้อของร้านพี่
โอ้ไม่ได้
เออ
อ่า
นะคะ
แต่ไม่มีนะคะ
ต้องมีที่
ไม่มี
อ๋อไม่มีผู้ชายน่ารักทั้งนั้นเลยหนุ่มๆ
หรือว่า
อ๋อ
ที่มา
ขายรองเท้าผู้ชายเหมือนกัน
ใช่
ฝ้าเพดานนะครับทำยังไงดีเกรซครับ
ครับ
แค่ว่า drop
จะเรียบๆก็คงไม่สวย
chandelier แบบว่าเก๋ๆหน่อยดีไหมคะให้มันดูเป็นวินเทจเพราะสมัยโบราณวินเทจต้องมี
นะครับ อ่า อ่า
chandelier ถูกไหมคะ
ครับ
ไฟมีบรรยากาศนี่สำคัญจริงๆนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยร้านค้าเนี่ยถ้าแสงไฟไม่พอดีเนี่ยนะครับ
อือ
มันก็โชว์ของไม่สวย
ใช่
เราควรเพิ่มเป็น track light นะครับก็คือเป็น
ครับ ไฟ
รางไฟนะครับแล้วก็
ครับบีม
อ๋อ
ใช้ส
เลย
ใช่ค่ะ
ปอตไลท์เสียบเข้าไปแล้วก็
ครับ
ปรับมุมเนี่ยให้มันลงมาที่หุ่นโชว์กับเสื้อผ้า
ถูกต้องนะครับ adjust ได้
นะครับตรงนี้เราจะเพิ่มจำนวนได้นะครับลดจำนวนได้ปรับมุมได้ก็เติม
อืม
track light เข้าไป spot ไปตามสินค้านะครับเท่านี้เนี่ยร้านคุณอาร์สเนี่ยก็สวยที่สุดในพระรามสองนะครับผม
ค่ะ
ใช่ครับแล้วหลอดไฟก็
ว่านะครับ
ดูดีมากเลยค่ะ
ขายด้วยนะฮะ
ดูดี
อืม
ดีมาก
ดูดี
นะฮะ
เลยฮะ
เออ
ใช่นะครับบริเวณรอบๆเนี่ยมีสวนใช่ไหมครับเป็นสวนเขียวเลย
ค่ะคุ้ม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะเนี่ยสวนสไตล์ tropical เนี่ยจะ
ค่ะ
ทำให้เวลาเรามาซื้อเสื้อผ้าเนี่ยแล้วเราปิดซะสนิทก็คงไม่ดีนะครับ
ดี
อืม
พี่ตุ้มว่าเติมผ้าม่านนะครับเป็นผ้าม่านเขาเรียกผ้าม่านโชว์ราวนะครับก็
ครับ
อ๋อ
ครับ
คือว่าโชว์ราวให้สวยๆสีขาวเป็นผ้า
เหรอคะ
อืม
ม่านราวเหล็กก็ได้นะครับแล้วใช้เป็นผ้าม่านโปร่งสวยๆ
ครับ
นะครับ
เอาละครับมาดูภาพ before and after ครับ เรามาดูครับภาพองค์รวมนะครับของ
ครับ
ร้านนะครับ นะฮะ
ทิปแรกเนี่ยเราพูดจริงๆก็คือว่าเป็นเรื่องของไฟครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยบางทีเนี่ยแสงที่เราเป็นพวกดาวไลท์ที่เราซ่อนไว้ตามฝ้าเพดานเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอทำให้สินค้าแล้วโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
อาจจะต้องเติมนะครับเราเรียกว่า track light นะครับก็คือเป็นรางไฟนะครับแล้วก็หนีบตัวสปอตไลท์เข้าไปนะ
ครับ อืม
อ๋อค่ะ
ครับเพิ่มเติมแล้วก็ลดได้ปรับองศาได้ตัวนี้จะช่วยให้ปรับมุมนะครับเน้นสินค้าได้ถูกต้องแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ
ครับ
และสำหรับทิปที่สองนะคะก็ยังเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
lighting อยู่นะคะ
อืม
อ่า
เราก็จะมีม่านบางๆสีขาวเนี่ยนะคะเป็นรางแบบว่าสวยๆเหมือนวินเทจนะคะเพื่อกรองแสง
อื ม ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ยังเห็นเหลือบของ
ครับ
เอ่อต้นไม้ต่างๆที่มีสี
ต้นไม้สีเขียวๆใช่ไหมฮะ
อืม
สวยๆสีเขียวๆเนี่ยค่ะพักตาได้ด้วย
ครับ เป็นไงบ้างครับอาร์ตเห็นห้องแล้วชอบไหมครับ
อันมีความสุขแทนลูกค้าเลยค่ะ
อื
ถ้าต่อไปลูกค้าจะ
อืม
ม
มาช้อปปิ้งต้องมีความสุขมาก
นั่นไง
ใช
นั่นไ
เลย
่
ง
ค่ะ
แม่
แล้วเสื้อผ้าร้านนั้นเองเนี่ยก็จะดูดีด้วย
ครับ
ค่ะ
โอ้
ค่ะเพราะทุก
อืม
นะครับ
วันนี้มันจะดูแบบชาวบ้านชาวบ้านไปหน่อยค่ะ
อืม
อืม
พอจัดเป็นวินเทจปุ๊บทุกอย่างมันตอบโจทย์
อืม
อื
ใช่แล้วพี่ขึ้น
ค่
ม
ราคาเสื้อผ้าได้เลยนะฮะ
ะ โอ้โห
ขายราคาเดิมนะฮะ
ขายราคาเดิมต้องการ
ใช่ค่
ครับ
บรรยากาศให้ลูกค้าแบบว่าน่าเข้ามาเยี่ยมชมถูกไหม
ะ อืม
ใช่
คะ
ใช่ค่ะ
ครับผมนะครับ
ครับอืมฮะ
ค่ะ ค่ะงั้นถ้าเกิดคุณอาร์ตมีการบ้านให้เราทำครั้งหน้าบอกได้นะคะเผื่อจะไปเปิดเรือนไม้แอเวนิวที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่านะครับอืม
ใช่ไหมคะวันนี้เราก็เลยขอบคุณที่มารายการของเรานะคะ
ครับผมนะครับแล้วก็
ครับ
เราก็เลยมีเสื้อ
ฝากเสื้อไปขายด้วยตัวหนึ่งนะฮะ
ครับ
กำลัง